สวัสดีครับทุกคนพอดีว่ามันเกิดแรงฮึดขึ้นมาพอดีก็เลยอยากจะขอพื้นที่ในช่อง YouTube ของตัวเองไว้ หรือว่าลงคลิปฝึก challenge ในการพูดเนี่ยพอเปิดกล้องมาแล้วมันเป็นปัญหาตรงที่ว่าเราพูดไม่ออก อ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสิ่งที่เราต้องทำในธุรกิจสมัยเนี้ยมันก็ต้องคงไม่พ้นเกี่ยวกับ การทำสื่อโซเชียลมีเดีย marketing หรือใดๆก็ตาม ซึ่งสิ่งที่จำเป็นเลยมันคงต้องมีแบบ skill การตัดต่อ skill การถ่ายภาพ skill การเล่าเรื่อง หรืออาจจะเป็นการพูดด้วย ซึ่ง ผมไม่มีเลย เป็นความแบบ <coughs> เขินกล้องไม่กล้าพูด อันนี้ก็เลยจะมาถ่ายแล้วลงเลย เพื่อฝึกแล้วกัน ฝึกให้ตัวเองมีความกล้าที่จะ พูดกับกล้องมากขึ้น หรือไม่ตายกล้องไม่ช็อตกล้อง ซึ่งก่อนที่จะหยิบกล้องมาอัดเนี่ย บอกเลยว่าแบบคิดเยอะมาก เคยทำคลิปเคยนั่งถ่ายตัวเองแล้ว ก็ไม่ได้ลง ไปติดปัญหาตอนตัดต่อ ไม่มั่นใจหน้าตัวเอง ใครเป็นบ้าง ถ่ายเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ไปนั่งดูตอนตัดต่อ เฮ้ย มันไม่ได้ว่ะ ไม่ชอบเลยอะ เขินอะแล้วก็ไม่ได้ลง ซึ่งแบบทำไว้หลายคลิปมากเลยครับ คราวนี้ก็เลยตัดสินใจว่าอันนี้มันฮึดอีกครั้งหนึ่งแล้ว เราก็เลยจะมาถ่ายแล้วก็อาจจะมีการคัดนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เอามาลงเลย ซึ่งความตั้งใจเนี้ยว่าจะทำเหมือนที่เขาฮิตกันที่เป็น challenge พูดคนเดียวหน้ากล้อง สามสิบ วัน แต่เราอาจจะไม่ได้ทำ challenge นั้น เราแค่พยายามจะมานั่งฝึกพูดหน้ากล้องแล้วก็ ตัดลงไปเรื่อยๆ นะครับ ซึ่งใครผ่านมาเข้ามาดูก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือกดไลค์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็คุยหน่อยไหม มีเวลาอยู่เนาะ ไม่งั้นก็ไม่ไม่ใช่ว่ารีบจบนะเนี่ย เห็นปะ พยายามจะรีบไปกะสิ่งที่เราต้องฝึกคือพูดหน้ากล้องใช่ไหมครับ อย่างปัญหาที่เคยเจอมาเนี่ย พยายามพูด พูดเสร็จอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้คือ ถ่ายเสร็จพูดเสร็จ พอไปตอนตัดต่อไม่มั่นใจหน้าตัวเองกับอีกอันนึงคือคิดเยอะเกินไปพูดไม่ออก ตอนคิดตอนซ้อมอ่ะ รู้นะว่าแบบจะพูดอะไรจะพูดเรื่องอะไร มีเต็มหัวไปหมด แต่พออยู่หน้ากล้องแล้วเฮ้ยเรียบเรียงไม่ถูก ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นอยู่เหมือนกันนะ สมองอ่ะกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะ เอา topic เรื่องอะไรมาพูด ก่อนหน้านี้เคยทำสคริปต์ไว้แล้วด้วยว่าเฮ้ยเรื่องที่หนึ่งเราจะพูดอะไร เรื่องที่สองเราจะพูดอะไร จะพูดยังไงจะเล่ายังไง เตรียมไว้หมดแล้ว แต่พอเริ่มถ่ายจริงพูดหัวข้อลืมเนื้อหา สุดท้ายคลิปนั้นก็ไม่ได้ลง อันดับแรกนั้นผมคิดว่าเราน่าจะต้องแก้ที่เรื่องการพูดกันดีกว่า เริ่มจาก ทำยังไงให้เราไม่เขินกล้อง พูดไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆให้ชิน กับกล้อง เพราะว่า ในส่วนของงานที่ต้องทำอะครับ มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวว่าเฮ้ยเราต้องออกกล้องเองหรือเปล่า แต่ในยุคนี้เนาะ มันมันก็เห็นเหมือนที่หลายๆท่านเขาทำกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคลิปมาพูดพากย์เสียงเล่าเรื่อง ซึ่ง มันก็ง่ายสำหรับบางคนและมันก็ยากสำหรับบางคนอย่างผมเนี่ยให้มานั่งพูดหรือว่าเล่าเรื่องหรืออะไรเงี้ยมันช็อตไงมันช็อตกล้องช็อตไมค์มันไม่สามารถที่จะแบบพูดไปให้น่าฟังให้น่าลื่นไหลอะไรเงี้ยครับก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปคิดหัวข้อแล้วจะพยายามฝึกพูดคุยในเรื่องหัวข้อหรือ topic นั้นๆให้มันยาวขึ้นแล้วไม่สะดุดไม่ขาดตอนซึ่ง เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาเห็นแล้วออลองคอมเมนต์กันหน่อยก็ได้นะครับว่า หัวข้ออะไรที่แบบเอามาคุยกันดีเผื่อผมจะได้ลองแบบว่าเอามาซ้อมทำเป็นหัวข้อในการพูดคุยกันไปแล้วครับขอบคุณครับ